สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ที่ไอซ์แลนด์ อยู่ในเมืองเรกวิก มีของขาย <laughs> เรกวิก เมืองไอซ์แลนด์ อากาศไม่ดีวันนี้ฝนตกค่ะ ทำคลิปให้ดูในเมืองของประเทศไอซ์แลนด์ จอดรถ จอดรถวิ่งทางทางเดินให้ฝนมันตก สวัสดีค่ะ เรกวิกไอซ์แลนด์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อัมพร channel